ตี๋ วิวิศน์ร้องไห้หนักพูดถึงปาล์มยอมรับว่าเป็นความผิดของผมเอง โดยตี๋ วิวิศน์ได้เปิดใจเล่าถึงน้ำตาว่าเมื่อไม่นานมานี้ตนโพสต์ระบายความในใจเรื่องความรักกับแฟนที่คบกันมา 4 ปี เหตุเพราะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มขณะที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ จู่ๆก็มีเพื่อนส่งรูปมาให้เป็นรูปที่ตอนแฟนตนนั้นโพสต์รูปคู่กับผู้ชายคนใหม่ของเขากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ตอนนั้นตนช็อกไปเลยทำตัวไม่ถูก แต่มองว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของน้องเขาเพราะว่าช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเราได้คุยกันแล้วว่าจะขอห่างกันสักพัก ต่างฝ่ายต่างให้โฟกัสกับตัวเองมากขึ้น และทบทวนตัวเองมากขึ้น สาเหตุมาจากก่อนหน้านี้เราทะเลาะกันมากขึ้นด้วย เรื่องส่วนตัวของเราทั้งสองคน ทางฝั่งผู้หญิงนั้นเลยได้ตั้งข้อเสนอมาว่าขอห่างกันสักพัก แต่หากจะมองว่าเป็นการเลิกลาจะพูดอย่างนั้นก็ได้ มันกึ่งๆเลิกๆหลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตนเอง เขาก็มีงานมีเรียนตนก็กลับมาโฟกัสกับงานและชีวิตของตัวเองกลับมาทบทวนตัวเอง แต่ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่3 เป็นการตัดสินใจทั้งสองฝ่าย แต่ทางเขาก็เป็นคนเสนอมาผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเราทะเลาะกันเยอะมาก ต่างฝ่ายต่างก็คุยกันแล้วว่าระหว่างทางถ้าต่างฝ่ายต่างไม่มีใครก็กลับมาคบกันได้นะ อยากจะมาเจอกันได้หากยังคิดถึงกัน ซึ่งมันเป็นเพียงการลดสถานะไม่ได้ปิดกั้น แต่ในใจผมคิดว่าเขาคงไม่มีใครหรอกเพราะว่าเรายังรักกันอยู่ ตอนแรกๆเขาก็ยังโทรมาหาแหละ แต่ผมด้วยความที่อาจจะน้อยใจด้วยความเศร้าที่เขาเสนอแยกทางก็เลยมีอีโก้ทั้งคิดถึงเขาทุกวันรักเขาตลอดแต่เราก็ไม่แสดงออกเวลานั้นทำเป็นรักษาระยะมีฟอร์มแบบว่าคุณเลือกแล้วเราก็ลองใจแข็งดู ถามว่าโทรหาเขาไหมก็ไม่น้อยมาก เพราะ 4 ปีที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ บ้านหลังนี้มันจะไม่มีอะไรจากเป็นบ้านหลังเปล่าๆ ก็เริ่มแต่งบ้านมาด้วยกันและทำอะไรด้วยกันมาหลายปี อย่างคิดถึงเขาอยู่ตลอดแต่ติดที่อีโก้ของตัวเองนี่แหละ จากนั้นพอเวลาผ่านไป 2 เดือนเวลายิ่งผ่านไปเขายิ่งโทรมาหาผมน้อยลง แต่ผมก็ยังชะล่าใจว่าเออเอาวะ วันหนึ่งเราก็จะกลับมาแหละ แต่ระหว่างนั้นผมก็รอเขาอยู่บ้านคนเดียว แต่ก็ยังใจแข็งไม่อยากให้ใครเห็นมาเห็นว่าอ่อนแอมีฟอร์ม เวลาผ่านไป 4-5 เดือนก็มาเห็นรูปที่เขาเปิดตัวกับคนใหม่ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเพราะตนก็ไม่เคยเช็คเขาเลย เพราะปกติก็คุยกันแต่เรื่องงานไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว หลังจากเห็นรูปเขาเปิดตัวกับคนใหม่ 2-3 วัน ตนก็ทำใจไม่ได้หนักตนเลยไปนอนที่บ้านของพ่อแม่ ไม่กล้ากลับบ้าน ซึ่งคืนแรกก็นอนไม่หลับเลย เห็นรูปตั้งแต่ 5 ทุ่ม นอนไม่หลับยัน 9 โมงเช้า ได้แต่พยายามโทรหาเพื่อน โทรหาพี่ สุดท้ายก็นอนไม่หลับ ตนเข้าใจเลยสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า นี่แหละต้นกำเนิดของโรคซึมเศร้า เพราะว่าถ้าหากมีอะไรมากกระทบจิตใจหนักๆ และจมอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้น และไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทำร้ายตัวเองอย่างที่เจอในข่าวสุดท้ายก็อยากจะบอกปาล์มว่ารักมากรักที่สุด ก็เป็นคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยตลอด แต่มันก็เป็นความผิดของผมเองแหละที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้ดูแลเขาให้ดี ไม่เอาใจใส่เขาให้ดีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาดูแลเราดีมาโดยตลอดปาล์มก็ดีมาตลอดขอบคุณ4 ปีที่ผ่านมามีความสุขมากร้องจริงๆอยากจะแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่ตอนนี้รู้หมดแล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีก็เลือกทางเดินกันแล้วปาล์มเองก็มีชีวิตที่ดีต่อไปก็ขออวยพรให้โชคดีขอให้มีความสุขมากๆเป็นเรื่องการงานเรื่องความรักพี่เองก็จะพัฒนาตนเหมือนกันจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความมั่นคงขึ้นก็ขอให้โชคดีครับ